หนูเป็นครูไงคะแล้วหนูก็ต้องบินประชุมนั่นหนูไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
สวัสดีจ้า วันนี้เรามาถ่ายฟาร์มงูในเมืองแคนนะจ๊ะ นี่งูตัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆเนี่ย นี่เป็นฟาร์มที่ว่าส่งขายทั่วออสเตรเลียนะจ๊ะ ดูสิ ใหญ่มากเลยจ้ะ
เชื่องไหมตัวนี้
นี่พันธุ์อะไรจ๊ะน้องเอ
อ่า
ไพทอนเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่คือพันธุ์ไพทอนนะจ๊ะเจ้าของฟาร์มชื่อน้องเอและเป็นคนไทยจ้ะเพื่อน
นี่มาดูตัวสีเหลืองดีกว่า
ๆจ้ะ
อันนี้แอลบีน่าลิลลี่
นี่นะจ๊ะ ตัวสีเหลืองตัวนี้ใหญ่มากเลยเพื่อนๆจ้ะ ชื่อเอลบีน่าใช่ไหมพันธุ์เอลบีน่า
ใช่ค่ะ
ตัวใหญ่มากเลยจ้ะ สวยมากเลยเพื่อน
นี่ไงงู
ก็จะมี
ๆ นี่งูทองนะเจว่านะ
อันนี้ก็จะมีสีฟ้า
มีสีฟ้า
แดง
สีแดง สีส้ม สีเหลืองจ้ะ
ประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีน้ำให้เขาเพื่อให้เขาได้
ดูสิ
ให้กิน
เพื่อนๆ
ก็เอาไป
สวยมากเลยจ้า
อะไรเงี้ยค่ะ
จ้ะ
อันนี้ก็จะสายพันธุ์คล้ายๆกันแอลบีน่าเหมือนกัน
นี่เอลบีน่าเหมือนกันนะจ๊ะ
แต่ก็จะ
แต่คนละสีจะคนละลายจ้ะ
คนละลาย
ดูสิเพื่อน
ตอนนี้เอามาผสมพันธุ์อยู่
ๆ อ๋อ นี่คือสองตัวนะ ข้างบนเป็นตัว
ก็แอลบีน่าเหมือนกัน แต่ว่าเขาเรียกว่า diamond
ตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ก็คือตัวเล็กจะเป็นตัวผู้
ตัวเล็กเป็นตัวผู้นะ ข้างล่างเป็นตัวเมียจ้ะ
นี่คือ season ที่ต้องผสม
อ๋อ เป็นช่วงผสมพันธุ์นะจ๊ะ น้องเขาบอกจ้ะ
ค่ะเนี่ยค่ะ ข้างบนก็สองตัวเหมือนกันแล้วตอนนี้
ข้างบนนี่ก็สองตัวนะกำลังผสมพันธุ์กันอยู่จ้ะ เราไม่อยากไปรบกวนเขานะจ๊ะกำลังออกคราบกำลังลอกคราบด้วย
ทอง แล้วลูกงูสีทอง
นี่นะจ๊ะ พันธุ์สีทองจ้ะ พันธุ์เดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พันธุ์เดียวกันเอลวีน่าจ้ะ สวยงามมากเลยเพื่อน
กล่องอย่างนี้ก็ทำเองค่ะ แล้วก็ส่งออกขาย
ๆ นี่กล่องน้องก็ทำเองด้วยนะเนี่ย
ทุกอย่างทำเองหมด
ทุกอย่างทำเองหมดเลยจ้ะ ส่งออกขายทั่วประเทศออสเตรเลียเลยนะ ดูสิ เพื่อน
อันนี้ก็จะเป็นลูกเขา
ๆ อันนี้เป็นลูกเขานะ
อันนี้อายุก็ประมาณปีครึ่ง
นี่อายุปีครึ่งนะจ๊ะนี่ ตู้นี้จ้ะ
อันนี้ค่ะ
นี่จ้ะเพื่อนๆ
อันนี้ก็จะ
นี่ปีครึ่งตัวเล็กมากเลยจ้ะ
น่ารัก
น่ารักมากเลยอ่ะ น่าอุ้มมากเลยนะ ปีครึ่งเองอ่ะ
ก็จะมีหลาย อันนี้ก็จะที่ดอทๆไว้ก็คือการให้อาหารว่า
ดูดิ นี่คือการให้อาหารนะ ดูสิเพื่อน
เล่นน้ำ
ไม่นี่เขาก็จะมาเล่นน้ำ
ๆ นี่เขาจะเล่นน้ำนะปีครึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ตัวเล็กมากอ่ะ
เล่นน้ำเพื่อ
น่ารักมากเลยดูสิเพื่อนๆ อยู่เป็นชั้นๆเหมือนคอนโดคนเลยอ่ะจ้ะเห็นไหม
อันนี้จะตัวเล็กกว่า
นี่ตัวเล็กกว่านี่ตัวนี้ไม่ถึงปีนะเนี่ย
ใช่ประมาณ
ตัวเล็กมากจ้ะดูสิ
อ๋ออันนี้เขา hiding เขาจะอยู่ข้าง
เขาอยู่ข้างล่างจ้ะ
อันนี้
ซ่อนตัวข้างล่างเขาลอกคราบเลยนะ
อันนี้คาบเขา
นี่คราบเขาจ้ะนี่เป็นคราบเขานะ ตัวเล็ก
อันนี้จะ
อันนี้ไม่ถึงปีจ้ะ
อันนี้จะไว้ให้เขาแบบไว้คลามเล่น
อ๋อ
ออกกำลังกาย
สีทองเหลืออีกไหม
และสีทองเหรอ สีทอง
นี่จ้ะนี่คือสวนนี้ยังไม่ถึงปีนะ
เดี๋ยวไม่รู้สีทองขายเพราะว่ามีเมื่อวานลูกค้ามาซื้อไป30ตัว
โอ้ เมื่อวานลูกค้ามาซื้อ30ตัวนี่ดูเพื่อนๆน่ารักมากเลย
ตัวนี้ก็สวย
ตัวนี้สวย
สวยมากเลยอ่ะเป็นฟาร์มเพาะพันธุ์งูขายในออสเตรเลียนะกล่องเกิงนี้ทำเองเนาะ
สีน้ำตาล
ใช่ค่ะ
สั่งทำเองแล้วส่งขายทั่วออสเตรเลียด้วย
อันนี้ทำเองทำเองหมด
ฉันทำเองหมดเลยจ้ะ
น่ารักนะ
น่าจะเป็นฟาร์มใหญ่สุดในออสเตรเลียใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่เป็นฟาร์มที่เป็นฟาร์มใหญ่สุดนะของน้องเอจ้ะ
มาถูกที่แล้ว
คิดเองทำเองค่ะ
คิดเองทำเองเลยจ้ะเนี่ย
เรียนเองผสมพันธุ์เอง
เรียนเองผสมพันธุ์เองด้วยจ้ะนี่เพื่อนๆน่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้ สีอัน
ขายไป30ตัว
ว้าย
เมื่อวานนี้มีลูกค้ามารับไป30ตัวนะจ๊ะ
นี่นี่
เป็นฟาร์มที่ว่าถูกต้องตามกฎหมายของออสเตรเลียเลยนะ
ถูกต้องค่ะมีใบ
มีใบอนุญาต
ซื้อ
มีใบซื้อใบขายจ้ะ
ถูกต้องค่ะ
น่ารักมากเลยจ้ะนี่เป็นขี้งูนะจ๊ะเพื่อนๆ
พยายาม <laughs>
ดูสิ
อ๋อ
ตัวเล็กมากเลยเพื่อนๆน่ารักมากเลยจ้ะ
เดี๋ยวพยายามจะหาสีทองเดี๋ยว
มีตัวหนึ่งซื้อจากเอมา
ดูนะ อันนี้ตัวใหญ่จ้ะ
ใหญ่แล้ว ใหญ่ขนาด แต่ยังเลี้ยงแค่ตัวเดียว
อันนี้ก็ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย
แทน
นะมาดูสิจ๊ะตามตีมาเลยจ้า อันนี้ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะอันนี้กี่ปีจ้าน้องเอ
นี่ตัวนี้สวยอันนี้น่าจะประมาณ2 ปีครึ่ง ตัวนี้สวยขึ้นมาหน่อยจะเป็นลายสี
ตัวนี้ลายสวยมากเลยเพื่อนๆ2 ปีครึ่งแล้วนะเนี่ย2 ปีครึ่งจ้ะ
เธอสวยนะ
ดูสิ
ผมชอบงูแต่ผมไม่มีเวลา
สวยมากเลยจ้า
อุ้ยตัวนี้สวยอะ
2 ปีครึ่งตัวนี้ประมาณเท่าไหร่น้องเอเนี่ย
ดูลายที่หัวสิเป็นลายไอ้นี่ด้วย
อันนี้ก็ประมาณ1,000 ดอล
ประมาณ 1,000 ดอลนะก็ประมาณ
นอนหนูด้วย
หนึ่ง
24,000 25,000จ้ะ
หนึ่งพัน 1,000ถึง 1,500 ดอล
ดูดิมีตัวนอนหนูบนหัวด้วยอะ
ราคาของออสเตรเลียนะ 1,000 ถึง 1,500 เหรียญจ้ะ ก็ไม่เกิน 40,000 บ้านเรานะ
ค่ะ มันก็ขึ้นอยู่ที่สีที่อายุ
อยู่ที่สีอยู่ที่ลายอยู่ที่อายุด้วยจ้ะราคานะจ๊ะ
ค่ะ อันนี้ไม่กล้าจับเพราะว่าเพิ่งให้อาหารหมา
ตัวนี้ก็สวย
ใช่เพราะว่า
เพราะว่ามีกินไก่
เราจะไม่ใช้มือจับนะพวกนี้เพราะว่าบางทีเชื้อโรคอาจจะติดกับงูได้ใช่ไหมล่ะต้องใช้
ถูกต้องค่ะ
วัสดุอุปกรณ์นะ
เพราะว่าเวลางูป่วยเอาไปหาหมอหมดเป็นพันสองพันดอล
ใช่เพราะเวลา งูป่วยเนี่ยหมดเยอะ
แพงกว่าหมา
กว่าหมาอีกนะเพื่อนๆสวยมากเลยจ้ะ
เออ มันเยอะกว่าหมาค่ะถูกต้องค่ะ อ๋อ แต่
มีอะไรมานำเสนออีกจ้าน้องเอ
ต้องปิดดีๆ
ตัวนี้ก็แปลก
ตัวนี้ก็แปลกจ้ะเพื่อนๆเนี่ย
อ๋อไดมอนด์
สายลุงอะ
ตัวนี้พันไดมอนด์จ้ะ
อันนี้แพงนะคะ
ตัวนี้แพงนะเพื่อนๆ
เพราะว่าหายาก
เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ก็น่าจะประมาณ3,000 ดอลได้ไหม
ตัวนี้ 3,000 เหรียญนะจ๊ะเพื่อนๆเกือบ 70,000 บาทบ้านเราจ้ะ เป็นพันธุ์หายากของออสเตรเลียเลยนะนี่นี่เป็นนำเข้าหรือว่าของที่นี่จ๊ะ
ของที่นี่ทุกตัวเป็นของที่นี่
ทุกที่นี่เป็นพันธุ์ของออสเตรเลียหมดเลยนะเพื่อนๆ ไม่มีนำเข้านะจ๊ะ
ตัวนี้สวยอยู่นะ
ตัวนี้ก็สวยจ้ะ ลายสวยด้วยเพื่อนๆดูสิ
เราก็จะเปลี่ยนเราก็จะเช็ค
เออตัวนี้สวยจริง
ใช
น้ำทุกวันเช็คน้ำ
่ น้ำนี่จะเปลี่ยนทุกวันเลยนะเพราะว่าเราจะไม่กินให้น้ำสกปรกจ้ะเดี๋ยวงู
ค่ะแล้วก็
จะติดเชื้อได้นะจ๊ะ
ที่นอน ก็ทุกอาทิตย์
ใช่ที่นอนก็เปลี่ยนทุกอาทิตย์ตัวนี้เท่าไหร่จ๊ะน้องเอเนี่ย
อ๋อตัวนี้ก็น่าจะประมาณเกือบ5,000 ดอลเพราะว่า
ตัวนี้แพงมากเลยเพื่อนๆ
แสนกว่า
เกือบ 5,000 เหรียญก็ประมาณแสนกว่านะจ๊ะเนี่ย
เพราะขึ้นอยู่ที่สี
ขึ้นอยู่ที่สีอยู่ที่ลายด้วยจ้ะ จ้า
โหเยอะมาก อ่ะหนูว่างเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่เก็บก่อนลูก
จ้ะ ก่อนจากกันนะจ๊ะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ด้วยนะจ๊ะเจ๊ได้มีคลิป น่ารักน่ารัก มาให้ชมตลอดจ้าสวัสดีจ้า